นี่คือ หน่วยงานที่จะเข้าตรวจวัดท่าหลวง
ยังไม่ใส่เลยพี่
ก็เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่เข้ามาตรวจสอบใน มีการทุจริตเงินวัด ไปใช้
นี่เป็นห้องการเงินนะครับ ห้องธุรการห้องการเงิน นี่คือห้อง
เรา เราจะต้องรายงานไปที่ไหนนะแล้วอย่างท่านผอเขามาดูมาดูหรือมาเตรียมความพร้อมที่จะมอบให้ท่านเจ้า
เก็บบัญชี
แล้วก็คนโอ้โห
เอาออกมาจากกุฏิใช่ไหม กุฏิเจ้าคณะจังหวัด
เส้นเส้นเงินต่างๆ เรื่องของการพัวพันและก็ความสัมพันธ์ของท่านเจ้าคณะจังหวัดอดีตท่านเจ้าคณะจังหวัดเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเพื่อคลี่คลายข้อสงสัย ของประชาชนแล้วเราก็ลงมาตรวจสอบทันทีเลยหลังจากที่ท่านไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง
เดือนละครั้งหรือสองครั้งเป็นบางช่วงนะ ก็ได้ประมาณไอ้ไอ้ยอดนี้ต้องต้องถามกับน้องเจ้าที่เขาเพราะว่าผมไม่ได้ดูแลเรื่องการเงิน
ถึงหลักล้านไหม
ไม่ถึงครับแต่ละครั้งไม่ถึงแล้วแค่หลักแสนครับแต่ละครั้งที่ไขตู้จากหน้าโบสถ์มานะฮะ
กี่วันขายทีพี่
เอ่อก็ประมาณ สิบห้าวันหรือบางครั้งก็อาจจะเดือนนึงครับ แต่ถ้าเกิดมีช่วงงานชุกๆนี่ก็ต้องไขประมาณสิบวันหรือสิบห้าวัน
ค่ะ
ครั้งหนึ่ง
กังวลใจไหมคะกับการที่ทางปปทและปปอ่าปปปเข้ามาตรวจสอบเพราะว่าตรวจย้อนหลังไปถึงสิบปี
ผมไม่กังวลใจครับไม่กังวลใจเพราะว่าเรามีหลักฐานรายงานสำนักพุทธทุกทุกเดือน ทุกเดือนเรามีการรายงานหมดครับ
ค่ะเอ๊ะแต่ทำไมเอกสารเราถึงได้เก็บไว้เพียงแค่ปีห้าเก้าล่ะคะ หรือว่าจงใจที่จะเก็บไว้ปีห้าเก้า
อ๋อไม่ใช่ครับช่วงนั้น ช่วงห้าเก้าเนี่ยผม คาดว่า เป็นช่วงที่เปลี่ยนเจ้าวาดเพราะว่าเจ้าวาดองค์เก่าหลวงปู่บุญยืนมรณภาพครับ
ค่ะ
ฮะที่น่าจะเริ่มในห้าเก้าเพราะว่าเป็นหลักฐานอันใหม่ที่หลวงพ่อที่มีปัญหาเนี่ย ได้เข้ามารับ รับต่อช่วง
วางเอกสารไว้อย่างเรียบร้อยนี่ไม่ใช่ว่าจัดไว้สำหรับที่ตำรวจจะเข้าวันนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ไม่ทันนะถ้าเกิด
อ่า
ไม่ไม่ได้จัดฉากอันนี้เราเราจัดไว้นี้ประจำครับเพราะว่า
มีอยู่ก่อนแล้ว
คำนี้อยู่ก่อนแล้วครับ
อ๋อ
แล้วประเด็นที่ว่ามีวัดอื่นเนี่ยส่งเงินสมทบเข้ามาที่มจรกับวัดเนี้ยมีประเด็น
โอ้นี่ผมไม่ทราบเลยครับ ครับอันนั้นเขาก็ต้องไปที่บัญชีของมจรเขา
ปกติอดีตท่านเจ้าคุณท่านจะเข้ามาที่ห้องนี้ไหมครับเพื่อมาดูมาดูเอกสารเองหรือว่ารอแค่เซ็นอย่างเดียว
อ๋อท่านท่านไม่ไม่ค่อยได้ลงมาก้าวก่ายเพราะว่าท่าน ดูแลในเรื่องเวลาเราเสนอไปเซ็นท่านจะดูอ่านก่อน ท่านจะดูอ่านก่อนถ้าสงสัยท่านจะถามว่าเอ๊ะนี่ซื้อมาทำทำอะไร อย่างเราเสนอซื้อของเนี่ยท่านก็ต้องไม่ใช่อยู่ๆท่านเซ็นเลยนะท่านจะตรวจอย่างละเอียดเลยว่านี่ซื้อมาเพื่ออะไร
บัญชีของวัดนี่มันมีความผิดปกติอะไรยังไงบ้างไหม
ก็ ก่อนอื่นต้องต้องคุณพัฒน์เป็นคนดูแลอยู่ แต่ก็ไม่น่ามีผิดปกตินะของเราเบิกจ่ายจะมีหลักฐาน ในการเบิกจ่ายไม่ว่าจะเป็น ใบเสร็จอะไรพวกนี้ จะมีใบเสร็จ
ปกติของวัดเนี่ยใช้ใช้บัญชีเยอะไหม
มีกี่บัญชีหรอ สามสิบบัญชี
สามสิบบัญชี
ก็เดี๋ยววันนี้จะขอขอดูทั้งหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ทยอยเข้ามา
ทยอยเข้ามา
แล้วก็ในส่วนเรื่องของงบการเงินวัดเนี่ยเดี๋ยวทางเราจะขอดูย้อนหลังสิบปีทั้งหมด
ครับ
ครับ
มีไหมสิบปีย้อนหลัง
จะมีล่าสุดถึงแค่ปีห้าเก้า
อ่าโอเคก็ไม่เป็นไรก็ก็เอามาเอาห้าเก้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกินกว่านี้เดี๋ยวค่อยไปไล่ดูกัน เอาเอาเท่าที่มีปัจจุบันเดี๋ยวยังไงก็ เอาเอกสารทุกอย่าง คืออันนี้เป็นเรื่องของของความร่วมมือในการตรวจสอบเนาะในประเด็นข้อพิพาท
ได้
เพื่อความโปร่งใส
แล้วแล้วปกตินะ
วัด
บัญชีบัญชีเงินฝากเสร็จแล้วเรามีบัญชีอย่างอื่นไหมทรัพย์สินอย่างอื่นที่จะต้องนำเสนอท่านเจ้าวาดองค์ใหม่นะฮะ
นี่คือไวยาวัจกรนะครับ
เขาเรียกอะไรได้รวบรวม